กำลังปั่นพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโธ่ไปจวดอยู่อันนี้ คักแต่ดีเนาะห้องน้ำเพิ่น อ่าโต กำลังเร่งมือเนาะทางสร้างเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย พาออกให้ออกหน้าเพิ่นก็ได้พาตกกล้าตกบุ้งฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโธ่บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกมื้อนี้ ติดบุงติดบานเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะห้องน้ำเพิ่น แล้วก็มุงพี่น้องเอ้ยป๊าโธ่พร้อมใช้งานแล้วบ่บาดนี้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะคือเก่าคือเดิม อ่ามื้อนี้เดินทางเข้ามาทางบ้านกุดบอนเนาะ อ่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวแสนเข้ามามื้อนี้มาอัปเดตเบิ่งห้องน้ำ อ่าเฮือนซานของทางเอื้อยป๊อกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า มามื้อนี้ป๊าโธ่ พูน่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ยคักอีหลีนี่ เนาะ เออแล้วก็เอาถังน้ำมาใช้นี่ก็เปิดน้ำใช้นี่ก็โอ้ย เออ นั่งได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอ้ย เห็นได้ไงนี่นะ เอฟ ซี คิดภาพได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมันต้องไปชี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าเบ่งอีกก็แว้
เออ เนาะยังบ่ยังบ่ทันได้ใช้งานดอกเบิ่งนี่เนาะ
ยังบ่ทันได้ล้างคัก
ว่าคักๆๆพี่น้องถือว่า อ่าบ่ใหญ่แล้วก็บ่หอม พอดีเนาะ
พอดี
พอดีเลย อ่ามี
บ่ใหญ่บ่น้อย
เอ่อมีเอาคู่เอาหยังมาตั้งไว้นี่ก็โอ้ถือว่าโอเค พร้อมใช้งานพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโธ่ทางนี้เพิ่นก็โบกไว้ได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
สงสารมื้อนั้นบ่
เออ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยโอ้ย สร้างเพิ่นอยู่พี่เนาะ <laughs> เออเข้าเข้าทางนั้นก็ได้เนาะ
ตั้งนี่ตั้งที่ได้
เออ
ทางเพิ่นเฮ็ดอยู่บ่
อ๋อโหเครื่องที่เราสั่งมามื้อนั้นก็ถือว่ามาส่งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีทั้งปูนทั้งหยังปูนแรงสิบสอบ
ไม้แป้นเนาะ
ปูน อ่าปกไว้อยู่บ่นี่ เออบ่ได้ฉายเข้าฮอดพี่แล้วว่าผลน่ะ
บ่
เออโดย
ไปใจลุงแม่
โดยโดย ไม่ปุ่มไม่แป้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะว้าโธ่คักอีดีเพิ่นเมียนใหม่ไปแล้วเนาะ มามื้อนั้นชะอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
เหมาะแต่แม่อยู่สบายดีอยู่ยกมือขึ้นอยู่ลูก
ยกมือขึ้นสบายดีลูกสบาย
อืมก็
สบายดีอยู่
ดีลูก
อืม
แต่ละคน
สบายดีสบายดีสบายดีอยู่สิสบายดีทำไมมันนั่งหน้า
โดยโดย
จักมึงน้อยบ้านนอกเจ้า
เออเล็กน้อยบ้านนอกเนาะ
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นพวกวงพวกบาน อ่ามันมีวงวงวงกบยืนเนาะวงกบยืนปองใหญ่แล้วก็ปองเยี่ยมนำ อ่าเพิ่นรวมทั้งบุมทั้งบานนำมันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีนะแม่ลูก
เออโตไม้เป็นเพิ่นนี่มีแต่ไม้เป็นงามๆพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้เนาะแถวนี้มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นเต็มอยู่นี่
อุปกรณ์
แม่นอยู่ว่านุ่งอยู่บ่เสื้อผ้านี่
จักนุ่งมานุ่งแล้วคอยเอาไปทิ่มอยู่พุ่น
เออเนาะ
เพิ่นฟาดโมดนั่นเพิ่นว่า
เออต้องมันมันบ่นั่นปานใดนะไว้ไปสิเนาะ
แต่เพิ่นไม่ได้จะบอกคนไปทิ่ม
เออ
ตัวใดบ่นุ่งกะ
เดี๋ยวสบายดีเด
เลยสบายด้
อเด้อเนาะ
ี
อ่ากำลังโบกเนาะใกล้สิแล้วแหละนี่เนาะ
โดย ได้สิแล้วแล้ว
ยังแต่ข้างนี้แม่นบ่นี่
โดย
โอ
กับข้างในม้ันนี่มันแล้วนะว่ะ
โดยโดยโดย โดยโอ้เพิ่นกำลังปาดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อช่างเด้อเนาะ
โดย สบายดี
<laughs> โดย มา
อ้าวนี่เป็นเรือนครัวบ่
เป็นครัวตัวนี้นะ
โอ้คักๆๆ
อันนี้เดี๋ยวอาจจะได้ใช้ไม้ริ้วเอาตัวนี้
โดยโดย
ไม้ริ้วเพราะว่าเขามันต้องมันต้องมีช่องระบายเด้
แม่นเนาะคือไฟคนพื้นคนไผเนาะ
อ่า อ๋อทางในนี่เนาะทางในก็ยังอยู่ อ่าทางในยังอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าโตคักอยู่คักอยู่ งามงามเนาะมุงเรียบร้อยแล้วเนาะช่าง
โดยโดย
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมุงอย่างใส่เรียบร้อยเบิดเลยคักอีดีนี่ พอดีเป๊ะเลยสังกะสีกันเนาะ
โดยฉันสิว่าสร้างเฮ็ดเนาะ
<laughs> เออคักคักคักอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม ออกไปเลยได้พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีแล้วอันเป็นได้ตัวกล้าแล้วบ่
เพราะว่าบ่อื่นนี่แหละบ่แสนเลย
หมื่นบ่
เห็นได้จะต้องกล้าก่อน
เออ เออเพราะมันกะก็พอดีแล้วเนาะเฮ็ดเวียกท่าซะมันกล้ายาวหรือว่าได้ลำหน้าเนาะถ้าก็เฮ็ดมาเฮ็ดเวียกตัวนี้ท่า ได้อยู่แล้วว่าเนาะ
ได้ได้อยู่
<laughs> เออ จักนั่นจะบ่นานานั่นจะบ่
ฮะ
อัน ข้าวปลูกจักสอบ
โอ้ยมาสามบ่อน
สามบ่อนผู้
กาเย็ดไปตาหมดแล้ว
ปอโต
บอลละน้อย
เขาว่าเขาว่าตะกร้าเจ็ดแปดตานี่บ่ธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวร้อยปลาย
เออเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถามเรื่องหน้าได้ถามเรื่องกระปูนี่ก็ รู้จักแล้ว
แม่นแม่น บางคน
รู้จักแล้วว่าหน้าหน่อยหน้าหลาย
คนก็เฮ็ดอัน หยังทงเดียวเบิดเจ็ดแปดศอกก็มีเนาะ
เออโดย
ธรรมดาทงก็มองน้อยก็เบิดเจ็ดแปดศอกคือกัน
เอ่อโอ้เพิ่นต่อลงมาซี่เลยนี่เด้อันนี้เป็นเป็นน้ำที่ว่าเวลาเฮาน้ำทิ่มแม่นแต่ลงมานี่เลย เออมันบ่เต็มเนาะเนาะช่างเนาะ
บ่ถึงดอก
เนาะน้ำใช้หยังเฮาธรรมดานี่
โอ้ยหลับเต็ม
แต่ของเราอาบน้ำ
มัน
ดอกเขาซะ
บ่
อะ
ครอบครัวน้อย
อืมเฮา
เต็ม
เพราะว่าบ่อยากให้มันเปื้อนซี้นะพี่น้องเนาะเวลาเฮา
คอยว่าไม่ใช่ได้บ่แสน
น้ำเสีย
มันก็มีแต่น้ำอาบแหละเนาะ
อ่ามีแต่น้ำ
บ่แสน
หือ
ก็ไว้ให้ใช้ท่ออีกท่อหนึ่ง มันคอยได้สูงสำคัญใจคอย
ใส่ท่อซำนี้
เลย
เอ่อ
คอยได้มันซ้ำกันเลยนะ อันนี้มันต่ำโพด
โดย
แต่มันเออ
ให้ซื้อมาอีกท่อ
อย่าแล้วเอ้ยมันมันยากเลยเออสร้างมันสร้างยากอีกแล้ว
ได้เลยนะสำนี้ได้ สังเงี้ยได้ได้ได้แล้วสำนี้มีแต่บ่ให้น้ำไหลลงมานี่แหละถือว่าจบ
เออเพื่อเขา เออ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดขุด
ขุดนะเนาะขุดให้มันไป
เออ
เออโดยโดย
เออไหลลงห้วย
แต่ขนาดสั่งสองสามท่อนก็ยังท่า
เพื่อสิสร้าง มัน
อ่ายาก
บักโดนอยู่
<laughs> เพื่อสิได้
อันนั้นแหละมันแล้วแต่เฮิงนั่นแหละ
ท่อนเดียวแห้งแล้วได้เนาะมาส่งเลย
หนึ่งหนึ่งว่าก็ย้านเขาเขาสิบ่มาส่งเฮาหั้นนะ
แล้วแต่เงินโอ้ยตกไปบ่เสียเด้อจะฝนตกอย่างหน้าลงหน้าเลิงไหน
อืม เออ แม่นเขาก็พอดีแล้วอันนี้ก็ได้แล้วโอเคแล้วนี่ก็มันมันบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ทำนี่ได้
เออ อ่าโบกอย่างเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโบกแล้วก็ผู้แลหมายความว่าเฮ็ดสร้างเฮ็ดแล้วน่ะบอกเด้อช่างเด้อโทรบอกเด้ออ่าบัดมื้อเฮาสิมาเฮ็ดพุ่มเฮ็ดผาและแล้วสิมาเบิ่งเอาหยังนำพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเครื่องเฮาตอนนี้ก็แม่นมาครบหมดแล้วเนาะอ่ามีแต่ว่าเพิ่นโบกตัวนี้แล้วแล้วก็เฮ็ดตัวนั้นต่อเลยพี่น้องเอ้ยเข้าพุ่งเข้าผาเฮานั่นแหละเนาะ
มีแต่ถามว่าจะตามมาไม่ให้กบบอก
ไม่บ่
ละเอียดเลยนะ
เออ
เอาไม่ละเอียดแล้ว
อืมอันนี้ก็แต่เก่าได้จ้ะกบก็กบมันก็งามเนาะ
งาม
เออกบมันก็งาม <laughs>
กบมันก็งามแต่ประกบนั้นมันไม่งาม
บ่มัน คันสิว่าเฮาคันคือในกรณีว่าแบบเออเฮาบ่มีไฟฟ้าบ่นั่นนี่บ่ยังยังอีกแบบนึงเนาะ
เออ
อันนี้ไฟเฮาก็มีแล้วอะนะกบแหละเนาะ <laughs> เอออย่าให้มันงามนะ
อะไรจะตามมาบัแล้วตัวนี้ บัแล้วตัวนี้เราจะกบยันพาหนะ
เออ โดยกบกบกบก็ได้เนาะให้มันงามพี่น้องเอ้ย
แบบว่ารับเหมาอ่าสอง
เพราะว่าเวลาเฮาใส่นี่เฮาต้องเฮาต้องได้เลื่อมกันเนาะเลื่อมกันแม่นบ่
บ่นี่เพิ่นจะเอา ไปเผากาอันนี้มากอยปูนเพิ่นแล้วเลย
อ๋อเฮาเลื่อมกันได้เนาะเวลาเฮาใส่ผ้านะอ่าเลื่อมเลื่อมเลื่อมกันประมาณสองนิ้วหรือว่าสองนิ้วเนาะแม่นบ่
สองนิ้วแล้ว
ประมาณสองนิ้วเพราะว่าเวลาฝนตกมาแหละ
เอาเรื่อง เอาเรื่องจากกันมาย่านพ้นผ้าอันเด้
เออ มันก็บ่เข้าเนาะอ่าพี่น้องประมาณนั้น เรื่องกันว่าเทพื้นให้หยังเฮานี่ก็เดี๋ยวเฮาเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อนโบกแล้วแล้วก็จังจังเฮ็ดตัวนี้นะเอาไว้นำหลังอืมแต่ว่าปูนเฮาเอาไว้ปกไว้ดีได้เด้อเวลาฝนตกฝนหยังเด้อเอ่อบ่ให้มันถึกเนาะเออตัวจูไผหยังจ้ะนี่
ปิ้งของกินเล็กน้อย
อืม
ยังไปว่า
ไอ้ปอกบ่ได้อยู่บ่มื้อนี้
เจ็บป๊อกคุดจะรอไม่ได้อยู่นะไปเลยเลย
ไปคุจิรอ
โอ้สบายดีเด้
ฮะสบายดี
อเนาะเบิ่งได้แล้วบ่โทรทัศน์น่ะ
เบิ่งแล้วให้ให้ช่างเขามาเบิ่งให้
ได้แล้ว
อืม
บัดนี้มื้อนี้หมู่กดบัดนี้
อืม
<laughs>
เบิ่งได้เพิ่นตั้งให้ได้แต่เบิ่งเข้าเหนียวไปซั่นแหล้ว
เอ่ อ
อืม
อ่ามันเพราะว่ามันมีรีโมทกดบ่แต่ว่าซื้อมาแล้วรีโมทน่ะ
เอาอยู่บ่ติ
เออ
เอา
เออชื่ออะไรล่ะ
<laughs>
มันก็ได้กดแล้ว
เออรักษาไว้เด้อบัดนี้เด้อเอาไว้สูงๆเด้ออ้ายเด้อบ่ให้ไว้ต่ำเด้อ
นี่นี่
รีโมทเด้อ
นี่อีตัวนี้ยังดื้อนี่อีแดงแดงคอยให้
<laughs>
นี่แล้วลูกล่ะ
เอาไว้เอาไว้สูงๆเนาะ
ลูกล่าคนนี้ดื้อ
เออเบิ่งเบิ่งได้แล้วก็เอาไว้สูงๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด็กน้อยจังบ่เด่นมันก็บ่
ป้าให้ไปเบิ่งมึงดื้อแล้ว
ให้แม่จะเช้าพูด
เพ ฮะ
ถึงได้เงินสี่พันไปซื้อขนม
ซื้อขนม
เออ
โอ้ยเนาะ
แม่ไปคนที่รอด
เออเพิ่นเป็นผู้จิรอบ่มีจิรอแหละ
ไปก็เลย นี่แหละ
เออ
ใหญ่อยู่บ่
เออใหญ่ได้บ่
เป็นปีกแล้ว
ฮอดแล้วบ่อันส่ำโปมือได้แล้วบ่
นี่นะสำนึกก้อยบ่มือเลยนะบ่เป็นปีกกับ
โตเป็น
อืม
เป็นปีกก็เป็น
เป็นอะไร
แต่มัน
โอ้ไวใหญ่ไวอีหลีซะเนาะ
น้ำท่วมแล้วมันเป็นเฮ็ดควยน้ำ
ใหญ่กว่า
ทางนี้เนาะ
ทัน
บ้านเฮาเด้อเนาะบ้านเฮายังยังน้อยๆยัง
เอ อ
เขาขอโทษบ้านใด
ก้นดำๆอยู่ <laughs> บ้านพู้นแหละแถวเซโนพู้น
บ้านใดเจ้านะ บ่
อยู่เซโนพู้น
บ้านโคก
บ้านโคก
เคยไปบ่บ้านโคก
โคกยัง
โคกใหญ่
เออนั่นแหละเขาถามแอดว่าคุยกันไปถามบ้านพ่อมารุ่นไหนจะถามบ้านพ่อเช
<laughs> <laughs>
ถามนาเด้อทางพวกนี้ว่าบ้านยังอ่ะผู้อันหมอลำประมาณไหน
เออ
จักแล้วบ่ได้ถามป้ามาที่ถามบ้านเราเด้อว่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวยืนใกล้ไผก็ร้อนอยู่ได้ซะเนาะอันนี้
อืม
มามาให้พี่ก่อนเอาขนมให้ทางน้องๆเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยนี่น้ำยังใส่อ้ายนี่เครื่องเครื่องดิ
น้ำทางค่อยเครื่องใต้แล้วบ่
น้ำปั่น
เอาเครื่องทรายอยู่นี่บ่
โดยมันเครื่องหม้อ
อ๋อทรายมันเปียกบ่ เออๆๆทรายเปียกแล้ว อืมแป้นเพิ่นก็ถือว่าหลายได้พี่น้องเนาะ เจ็ดสิบห้าแผ่นแป้นนี่
อืม เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแผ่นอันนี้เป็นวงกลม
ก็สิแล้วว่าเพิ่นมากะ
ได้เฮือนคักแล้วบัด
เรือนงามอีหลีบาดนี้น่ะเนาะ
สบายดีอยู่สิ เสียงมันยังเป็นสบายดี
เออเนาะ
เฮือนใหม่แพงเฮือนใหม่
โดย ถ้าเราใส่ซุ้มใส่เส้นมันก็นั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าครั้งแรกห้องน้ำเพิ่นบัดนี้เนาะข้อยลืมปิดเลยบ่
ไอ้เกิบ ไอ้เกิบ
ไปเบิ่งแล้วบ่
เอาเกิบเจ้าคู่หนึ่งให้ใช้
เออพอดีเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คู่ จะไปเอาคู่ คู่ ตามแม่เกิบจับตามแม่
งามๆพี่น้องเอ้ย
เกือบ
นี่นะหน้าเจ้าเกิบเจ้าในหน้านี่
เห็นอยู่เกือบสีชมพูอยู่กระท่อมของไผนี่ว่าเอาต้องอยู่ว่ะ
ของกูนั่นเลย
อืม สองเมตรเนาะ พอดีงามพี่น้องเอ้ย อันนี้แห่ทรายที่ว่าเพิ่นมามื้อนั้นเอาไว้เทพื้นตัวนี้นะ ฮ่าโธ่ บ่จิต
ยังเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
อ่า เอาคำว่าจิตคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
บ่จิตคนรอ
อ่าจิตแล้วก็แม่นุ่นแน่มามื้อนี้เนาะ
โดยสบายดีเด้อ
อ่าตุกล้าแล้วบ่เจ้า
ยัง
มื้อใด
คือเห็นเจ้าหวานแหละเอ้ยคือแท้นี่ว่ะ
ฮะ บ่แม่นหน้าข้อย
ฮะ
บ่แม่นหน้าข้อย
แล้วหวานดีบ่นั่นน่ะ
ฮะ
บ่แม่นเด้อหน้าหน้าใกล้กันผู้หน้าเพิ่นหน้าใกล้
เออ
ปีนี้บ่
เอ้าหน้าหน้าตะวางอะเด้
ปีนี้แหละ
เออผู้ใดแสนผู้
เออ
นะ
ใด
ฮะ
เรามีหนองเด้
เอ้านาเพิ่นน่ะมันเป็นทางน้ำพอดีเด้
วันก้าเนาะ
เวลาฝนตกมาน่ะมันสิไหลไปหั้นโลดโฮมกันเบิด
ก็คือสิบ่โดนดอกเบิ่งนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แช่แล้วบ่ข้าวปลูก
เออ
ยังๆเพราะว่ายันบ่ได้แช่มันมันว่าซั่นนั่นเด้บ้านผมเด้
สิหว่าน หว่านก่อนขึ้นเหนืออยู่บ่ล่ะ
ฮะ
หว่านก่อนขึ้นเหนืออยู่บ่
จังหวะฮะ
เตรียมได้วันที่ยี่สิบห้านี่ได้
ที่จะหาบ่พี่น้อง
เออ
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
บอกว่าจิด้วยเด้อ
เออบ่บ่บอกกันนะเนาะให้
เด้อเนาะ
เออ
เคลียร์เวียกบ้านนำเพื่อนนำซานก่อน ก่อนสิขึ้นไปกันเนาะ
ยากดอกพี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะเพิ่นฮู้อยู่หั้นนะ
เออเออ
อ่า
คือว่าแสนเนี่ย เอาขอแต่อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะไปได้ตลอดพี่น้องเอ้ย
ไปได้เนาะเฮาก็ไปได้คือกันพี่น้องเนาะขอเพียงบอกไว้ก่อนเด้ซะ
เออ เอาให้สบายว่าเจ้าอยากเวียกอยากงานนั่นนี่อะนะ
ต้องต้องเคลียร์ก่อนเนาะ
เบิ่งแน่เนาะกะว่าคำว่าเวียกมันพออันน่ะโจ้ได้ก็โจ้หั้นนะแต่มันโจ้ได้อยู่ดอกเวียกเฮาเอง
เออ มันก็ยังคือว่าแหละมันยังบ่ทันเคยเข้าแบบ
ก็บ่ได้ไปหลายมื้อนะเออเราก็ไปนำมื้อนำสอง
นั่นปานใดเนาะ เออยังบ่ได้ไปได้มื้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าถ้าเบิ่งติดตามนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแจ้งพี่แจ้งน้องเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวันที่ยี่สิบห้าแม่นอ่าทาง
วันที่ยี่สิบห้าบ่ วันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
คุยกับพระอาจารย์เพิ่นแล้วเมื่อกี้นี้ก็เพิ่นว่า
เออสิขึ้นนำพระอาจารย์บ่หรือว่าทางซุมเจ้ามีเครื่องมีของขึ้นไปนำบ่
อ่า แม่น บ่มีหยังเลยว่าแซ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นไปแต่ตัวกับหัวใจ
<laughs>
<laughs> ขึ้นไปแต่โตกับหัวใจ
เออ
ไปแล้วก็
บ่
ขึ้นไปเด้อโตเอากลับไปถ่ายบรรยากาศเรียกว่าไปแจกเครื่องแจกของช่วยทางพระอาจารย์แหละ
ให้คิดฮอดเนาะให้คิดฮอดก็อยากไป
อ๋อโดย
อ่าแล้วก็คันว่ามีเครื่องก็ได้พี่น้องเนาะ
เอาพาวเวอร์ไปช่วยข่อยพร้อมเด้อ
อ่าเอ่อ หั่นน่ะเนาะซื้อเถินเจ้ากะ
เงินที่เราเพลงทุกเรีย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เป็นพันเนาะเห็นว่าก็ได้
อันอันหนึ่งอันใด
แม่น
ฮอดพันพู้นบ่
ของอันยาวน่ะพันหนึ่งเด้ของบ่แสนนี่ได้เก้าร้อยพุ่นบ่
อืมถ้าว่าพันมันก็ทนเนาะ
ก็ส่ำกันนั่นแหละนี่ส่ำกัน
อืม
อันนี้สิเป็นแบตสำรองพี่
พันหนึ่งพุ่นพี่น้องมัน
พันหนึ่ง
น้อง
บ่มีเงิน
บ่บ่ได้ได้คันบ่ซื้อตัวนี้คันบ่มีตัวนี้ข้อยไปบ่คุ้มมื้อดอก
มีแต่อาศัยบ่แสนเพิ่นพี่น้อง
ถ่ายสองคลิปก็อยากเบิดแล้วนะแบตน่ะ
อืม
มื้อใดมาไวนี่ทั้งชาวมีนาเพิ่นจนงงเนาะ
อืม อืม
มันแทบเอ่อแบตเราบ่กุ้มเด้
มายังติ เออ
อืม
อื
ดีแน่
ม
เอาถ่ายซำนั้น
ข้อยมีเงินเด้หน่อยซื้อให้จักสามหน่วยนี่
เนาะเอาหลายโพด
เหลือใจเด้เนาะ
มื้อนั้นมื้อนั้นไปนุบไหว้นุบไหว้อยู่อันว่าอยู่ดินของแม่อุสาแล้วสุดท้ายแล้วอะ
เกินตัวนี้ เออ บ่ได้แฮงติอืม
<laughs> บ่ได้ใกล้หยังเลย
บ่ใกล้จักนี้
บ่ใกล้คือกันอืม
<laughs> เฮ้ยว่ะ
บ่ไปได้
บ่ได้จักนี้เลย
เออเอาเดี๋ยวเอานี่ไปให้นั่นเพิ่นก่อนเด้อ
โอเคโอเคโอเค โดย
เอามายังสารดำๆนะโอ้รีโมต
บ่หยอกบ่หัวกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่เนาะบ่โธ่เนาะ
เฮ็ดอันใดก่อนสิเอา
อ่า
เห็นอะไรเห็นอะไรเอา
ขนม
มีแต่ผู้ตะเมาะตะแมะอยู่พี่น้อง
เห็นอะไร
เออ
สบาย
เอ้ยเนาะ
แจกแกะแจกจับเจือว่า
แม่
อ่า
แทนเออ
ครับครับใจเยอะ
แจกแจก
มา
จังหน่อย
เอา
เพิ่นเด้อ
มาว่าสิ
จังหน่อยอ่า
ตูเอาไผบ้านไผประตูแล้วก็ให้มาแทน
อ่าไผบ่ถูกบ่ให้เด้อ
เออสบายดีเอาลูก
ก่อนได้ว่าแกะก่อน
สบายดี
อ้ายตัวนี้รีโมตนี่อ่าถ้าสักหน่อยขึ้นยังขึ้นไปเปิดเบิ่งกดเบิ่งมันสิถูกบ่
คือคือ
<laughs> เอาไปไปกดไปเปิดเบิ่งถ่ายอยู่ห่ะ
บ่จะหน่อยฝนตก
คือกันอยู่
อืมกด
คือกันก่อน
กดเบิ่งหั่นนะเอาไว้สูงๆไว้
อันนี้เป็นลูกหลานทั้งทางพร้อมบ่
ยางห้อยไว้
โดย
ลูกไทยบ้าน
ผู้ใด
เลขสองคนนั่นเลยเป็นขาวกับผู้ชุกน่ะ
เนี่ย แถวนี้ลูกไทยบ้านแถวนี้
ไอ้ลูกหลานลูกหลานนั่นน่ะหลาน
อ๋อผู้ผู้น้อยนี่บ่
โอ้ยนี่ผู้น้อยกับน้องเสือสีขาวอ่ะ
แต่พอจังว่ายิ้มคือคือเจ้าหั่นล่ะ
เออ
นี่แหละ
ลูกหลานลูก
สามคนนี่
เอาคู่กันคู่กัน
ลงกัน
อ่าอย่างไรก่อนอย่างไร
กับขนม
เอา
ก่อน
ถูเอาถูเอา
อย่างไรก่
ดูเอาดูจ้า
ถูเอาถูเอา
อนเออจะความตัวนี่เนาะ
เออบอกเล่น เออ
อ่าจ้ะ
ขนมขนมกับนม พอบ่ได้จับไว้นั่น
<laughs> เอาเว้ยบ่แม่นตัวนี่เนาะ
ถูเอา
ขนมกับนม
เออกับนมเออ
<laughs> เออแม่เพิ่นไปหา
ถูเอาเด้อ
แม่เพิ่นไปหาคนที่รอเลยเนาะ
ถูเอาเด้อลูกเด้อถูเอาลูกถูเอา
สู้เอาเออ
อืม
เออ
ดูจ้าเอาลูกขอบใจเด้อว่าสิ
อืม
ขอบใจเด้อสิถูเอานะก็เป็นปาก
อื มเอาเว้ย <laughs> เออ
คุณได้เมือง
ลูกชายไปเฮ็ดเวียกบ่ได้บ่อ้าย
ผู้ผู้ชายนี่
ไปไม่ได้ถูเอาถูเอาถูเอาเหรอ
ฮะ
ไปอยู่กับคัน
เออ
บ่ได้อยู่ทุกคนได้บ่ผู้ใหญ่
ถูเอานะถูเอานมเอาลูกนมเอานมเอาเออ
เออ
แต่แพงแหล้วมีแต่ผู้เป็นแต่
เอ อเนาะ
นั่นแหละพ่อแม่นั่น
แพงแต่เหมาะแต่แมะเออ
อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเรียบร้อยก็ซื้อมาบ่คู่กันซ้ำเนาะ
มาเล่น
บ่ฮู้ว่ามีจักคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต่างกันเนาะ
เอาเออ เอาอีหล่าให้ยูเขาเจ้าบ่เลยบาดนี้
อ้ายเด้อ
<laughs> เอามาแบ่งปันกันเนาะเอาส่ง อืม อ้าวโธ่พี่น้องเอ้ยซื้อมาสองขวดเนาะ <laughs> เอาไอ้ หรือว่าทั้งทั้งเอ่อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินให้ไปซื้อเอา <laughs> มาคู่กันพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ่ะโดยโดย อ่าโธ่เนาะ อากาศมันสดมันซื่อแต่มันบ่อยากแห้งไวปานใดเนาะ เอออากาศมันแบบว่าฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่า
ลูกเอา นี่หลักก็เป็นลูกเอาไหมลูก
ตัวนั้นแต่ทางในตัวนี้ประตูตัวนั้นน่ะจ้ะอ้าย สิเฮ็ดใส่บ่ตัวนั้นน่ะ
ตัวตัวนี้เทใส่
เออ
ใส่สังเสียวเนาะ
ใช้ได้มีบ่สังกะสีใช้ได้บ่
ได้อยู่ เฮ็ดครอบใส่แล้วใส่สังเสียว
เออเอาใช้ก็ได้
แม่หกสิบบาทกับบริกระเทิน ฉันอยากได้
เพราะว่าเพราะว่ามันมันตัวนี้น่ะมันมันต่ำเด้เราสิสั่งเป็นเป็นวงเลยก็บ่ได้เนาะ มันต่ำมันไม้ไม้อันนี้เด้จ้ะอ้าย ไม้ริ้วนี่
ไม่เดียวเบิ่งไม่เศษนี่นะ เออมีอยู่ไม่เศษก็ซอยเอา
อ้ายมีบ่ อ้ายมีแบบบ่นั่นบ่คำว่าเพราะว่าไม้ริ้วน่ะมันอยู่หั้นมันบ่ได้ตัวนั้นเอาไว้เฮ็ดเซ็นเด้ ซอยเอา คำว่าอ้ายมีไม้ก็ซอยซอยมาใส่ให้ก็ได้ตัวตัวริ้วนี่น่ะ
โดยโดย
อ่าเฉพาะไม้ริ้วอะนะ มันเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่เด้ เพราะว่าอยู่ในอยู่ในห้างน่ะมันบ่มี
สามนิ้วเนาะ
อ่าประมาณสามสามสาม
สามนิ้ว
อืม
สองสามนิ้วนี่นะ
สามนิ้วสามนิ้ว
บ่ฮอดสามนิ้วอะมันใหญ่ๆ
ฮอดบ่สองนิ้วครึ่ง
สองนิ้วปลายสองนิ้วครึ่งนี่แหละ
สองนิ้วครึ่ง
อ่า เอาอันนั้นพี่น้องเอ้ย มันก็บ่เกินประมาณสี่ห้าสิบเซนนี่บ่จักเออบ่ฮอดซ้ำเนาะ
บ่ฮอด
ซาวปลายเนาะ
เศร้ากลัวเศร้า
เพราะว่าเราห่างกันเท่าใดห่างกันสิบบ่สิบเซนสิ
ซาวปลาย เออห่าง เออโอ้ยบ่เอาห่างบ่บ่บ่เอา
บ่ฮอดเนาะ สามสามบ่สามเซน
บ่เอาห่างปานใดประมาณนี่นะ
สามนิ้ว
ห้าเส้น
อ่าห้าเซนห้าเซนไป ให้มันห่างซะมันมันห่างอันนั้นสิบน่ะมันห่างโพดน่ะบ่สิบอะ
เราวัดไปแล้วก็ เอ่อคือใหญ่ๆพุ่นเนาะ
อ่าประมาณห้าเอา งามอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> คักอยู่เนาะ
โอ้ยสร้างคนเห็นเดือนจังแล้วแต่ก็ได้หลัก
เออ หือ
เรือนหลานก็ออกแบบเอง
อืม
อยู่คนม่วงบ่
แล้วก็ทางมีสีมือนะเนาะพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดไสก็
<laughs> อืม
ติดใจไปกันเนาะ
เบิ่งเบิ่งขึ้นมาเบิ่งโทรทัศน์เพิ่นก่อนเด้อ
น่าจะตันปูดเนาะ
เบิ่งอยู่อ้าย เออโธ่เปียกบ่เวลาเพิ่นป้าสาดเปียกบ่นี่น่ะ เออ
อืมลมบัดลม
มันแบบว่ามันอยู่ระหว่างโด่งซี้นะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าในกรณีแบบว่าตก ตกแบบว่าตกธรรมดาแหละบ่บ่มีลมมีหยังน่ะมันบ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังเนาะ
เออแต่มันนี่บ่ได้ฝนตกฝนหยังน่ะมันแบบลมตีเข้ามาน่ะเรือนนี่แหละเรือนก็เรือนในกรณีเรือนนอกนอกมีนอกมีในน่ะส่วนหลายผลเสียมันจากตัวนี้แหละเนาะ
โดย
อ่านอกจากว่าต้องมีผ้ากั้งอ่าต้องมีผ้ากั้งพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้บ่เป็นหยังอดเอาจักหน่อยก็แอ้มผ้าเบิดดอกเนาะ
เอาแอมไปเลยบ่ว่าแต่
แอ้มบ่เลยแล้วอันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้องหนึ่งนี่ตามทางเอื้อยเพิ่นแนะนำมาน่ะเพิ่นอยากให้เฮ็ดห้องอันนี้ห้องหนึ่งตัวนี้ก็จงไว้เป็นห้องเลยอันนั้นก็จงไว้เป็นห้องเลยสินะ
แบบว่าห้องลูกห้องหยัง
แม่นแม่น อ่าอยากให้
แล้วอ้ายมีลูกโลดหลายได้ได้หลายห้อง
อ้อม <laughs> จังว่าโอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
อ่าโอ้ยเนาะเพิ่น มุง
พอแล้วบัดนี้ลูกหลายบ่เอาเด้อบัดเด้อ
มุงสังกะสุมกะสีเรียบร้อยแล้วงามบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ห้องน้ำห้องในเฮาก็ เอ
พวกนี้เนี่ย
อ
<laughs>
คักๆๆเนาะ งามอยู่พี่น้องเอ้ย
สามคนน่ะไปเลยเนาะไปเฮ็ดเวียกหม้องอื่นน่ะบ่
ไปแล้วก็
อืม
ไปเรียกมืออื่นไปหาต้มแล้วจ้างต้มเกลือบ่
อืมหาต้มเกลือ
อืมโอ้คักอีหลีเนาะ ตู
ประตูคักบัดพาไม่เหี้ยบ่
สายคือเป็นจั่งซี้แหละอ้าย สายนี่สายจานนี่ คือปล่อยยาวไว้ซี้เลย
คือเอาขึ้นเทิง
เนาะ
อ้ายต้อง
เอาโค้งขึ้นเทิง
เอ่อเอา ลอยขึ้นเทิงแล้วก็ยอดลงมาลุ่มพี่เด้อ บ่ได้ปะไว้ซี้มันจั่งได้เตะได้นี่
อันนี้ต้องเอาซ้อนขึ้นมาใส่ตัว
เออซ้อนขึ้นแล้วก็เอาไว้เอาไว้แบบบ่ให้มันเป็นไปซี้
เฮ็ดใหม่
<laughs> โอ้ยเนาะ ซ้อนขึ้นเทิงแล้วก็สีแล้วก็ยอดลงมาซี้เด้อ
อ่าย้อนลงมาแบบนั้น
เออ
อ่า
เพิ่นตั้งให้หึงว่ะ นานเติบนึงว่ะ
ใช้โทรทัศน์เราคือบ่เห็นหุ่ง เบิ่งอยู่บาดนี้ กดได้บ่รีโมตซื้อมาใหม่ๆเลยนี่ เอาอย่าง นี่เอาเอาถุงยางมาไว้นี่ก็ห้อยใส่ไว้นี่อ้าย ปอโทแจ้งแท้เนาะ โอ้แจ้งคักอีหลีเบิ่งก่อน
อันนี้ช่องวันบ่ กดได้บ่บ่เอาถุงออกกดได้บ่
ก็ไปหาเอง ไม่
ใส่
กดบ่ได้ใช่ เอาถุงออกมั่ง
อ๋อได้ได้อยู่ บ่เกี่ยวได้ได้อยู่ได้อยู่ถุงบ่ออกก็ได้
ได้อยู่เนาะ
ใช้ค่าประกันชีวิต
ได้อยู่ได้อยู่
ลง
เป็นจานไทยบ่ว่าแทนคือช่องไทย
จานลาวคือกัน
โอ
โอ้เคกดแล้วแล้วบาดนี้เนาะ <laughs> ขนาดขนาดนี้หมู่โทรทัศน์ก็ยัง บ่ค่อยได้ใช้งานปานใดก็ยังเอากินกระติ้วเขียนไว้ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าแสนสิบอกวิธีไว้ เออถุงยางมา
โอ้ ยยิ้มยิ้มอะไรนี่
น้อยๆกว่านี้บ่มีบ่
นั่นอยู่ได้บ่แทน
ฮะ
นี่ยังอยากถึงอยู่ได้นี่นะ
เพราะอะไรอยู่
ไอ้บิดมือโลดกูใหม่ขันที่สอง
ไปสิบ่ ตกคือเก่าแล้วนี่
ลมพัด
เอาแล้วยังไงเพิ่นให้ไว้ไหม
เอาไว้สูง
นี่ช่องสามนี่เนาะ อืม
แต่หาคุดกิโลมาขายบ่ไอ้ปอก พอได้ขายอยู่บ่ <laughs> พอได้แต่กิน
บัตรได้ขายบัตร
สาม
บ่
บัตรบ่ได้ขายแบบนี้
โอเค
ได้หลาย
กดได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตอ เอาโอเคเลยเด้ออ้ายเด้อ มื้อนี้ที่ว่าฉันมามื้อนี้ก็ อ่าซื้อรีโมทโทรทัศน์มาให้กับมัน
มาเบิ่ง
มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานนี่แหล้วเนาะแล้วก็มาเบิ่งเครื่องเบิ่งของถือว่าเพิ่นเอามาครบเบิดเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องเนาะ
โดย
ได้นับเบิ่งอยู่บ่เป็น
อ่า
นับ
ครบอยู่บ่
ครบ
ครบเจ็ดสิบห้าแผ่น บัดนี้วงกบวงกบอิหยังก็พวกวงพวกบานน่ะเก็บไว้เบิดแล้วบ่
เก็บท่อน
เก็บทอดไว้เบิดแล้วเนาะอันบานพับอะนะ
อืม
เอาไว้เด้อ
ท่อนเทียมกัน
เวลาสร้างเพิ่นถามเอาให้เพิ่น
อ่า โดยโดยบัดนี้น่ะสร้างประเทศตัวนี้แล้วแล้วก็ อ่าฮอดฮอดมื้อสิเฮ็ดอันผ้าเพิ่นหยังน่ะโทรบอกว่าแสนสิมาเบิ่งอีกเด้อ ว่าสิเฮ็ดมื้อใดหั้นนะสิเข้ามาแนะนำเนาะอ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่คือเส้นผ้าเพิ่นเพิ่นเข้าแบบพอดีใส่ผ้าใส่แป้นได้เลยนี่เห็นบ่เส้นผ้านี่
เดี๋ยวเราบ่ต้องใส่เส้นขาใหม่เนาะ
ถ้าว่าใส่ก็ใส่ทางนี้นี่
ทางใหม่พี่
ให้เพิ่มเติมทางนี้ อ่า หรือว่าเฮ็ดเพิ่มอีกห้องหนึ่งบ่หรือว่าเราสิ นี่ตั้งวงกบนี่ว่าซั่นสิตั้งทางนี้บ่หรือว่าสิตั้งทางนี้บ่ก็
อย่างวงกลมวงเยี่ยมอะ
วงเยี่ยมอะนะหรือว่าตั้งเบื้องเบื้องนี้บ่ ทางนี้มันเพิ่นสาดเนาะ
แม่นแม่น
เอาทางไหนคือกันแหละมันตั้งทางนี้บ่อ้ายทางหน้าบ่ วงเยี่ยมเนาะทางนี้แล้วก็อีกทางนี้ปองหนึ่งนี่ อ่า
บ่ได้ซ่อมเบิ่งว่าผู้ใดมาบ่ไกลทาง
นี่ อันนี้ปองหนึ่งบัดนี้อันนี้เราอาจสิเฮ็ดประตูตั้งวงกบประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งนี่นี่ตั้งไว้นี่เลยนี่
แบบไขประตูออกไปแล้วนั่นเลย
อ่า ตั้งไว้นี่เลย
นี่วงกบใหญ่
เออเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นห้องแต่ว่าตัวนี้บ่ได้อันนั้นได้สิเฮ็ดห้องคือเก่าบ่ได้บ่ได้ว่าบ่เฮ็ดห้องให้พี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเป็นห้องคือเก่าอะนะแต่ว่าลูกเพิ่นหลายอยากให้มีห้องมีหยังส่วนตัวเพิ่นนำสินะอันนี้ก็ห้องของพ่อของแม่แล้วก็อันนี้ห้องลูกเต้าซี้นะนั่นก็ห้องหนึ่งเราก็ได้ขั้นคือเก่า <laughs> ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเอ้อเอาเด้ออ้ายเด้อทางบ่แสนก็สิได้ไปเวียกต่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตนำหยังของสร้างประเทศก็ถือว่าโอเคแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยพอกันกินนมตะมุตะมะอยู่เรื่องข้าวก็พุ่นแหละอ่าเนาะรอบหน้าบ่แสนเข้ามาก่อน
เอาสบายดีเด้อเด้ออ้าย
<laughs> โดย
ดีอ่ะโชคดี
โดยโดยโดยอ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะลงข้างล่างโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมาได้ทางน่ะว้าโธ่ไล่อยู่บ่เนาะ <laughs> บ่ใส่เกิบเลยพู้นน่ะ <laughs> โอ้ยมาแต่คุจิรอเนาะ
เป็นจักบ่เป็นว่าโอ้ยยังได้แต่โทรศัพท์
ไปใช่เอ้ย สบายดี
อ่า
เป็นจังไดน่ะเบิ่งดูฮะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
มีหยังนำขอกัน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็สิได้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนมื้อนี้มาอัปเดตเบิ่งอ่าห้องน้ำเพิ่นของทางเอ้ยป๊อกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ว่าทางสร้างเพิ่นอ่ากำลังโบกเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิแล้วหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมุงหลังคุมหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณทางเอ้ยพิงเอ้ยบิงเอ้ยเพชรเด้อเนาะขอให้เอ้ยกับอ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อเนาะบ่ว่าสิเดินทางไปไสมาไสขอให้เอ้ยกับอ้ายตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ